อ่าโอเคนะครับ สมมุติว่านักเรียนทำเล่มเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เล่มของนักเรียนเนี่ยจะต้องมีทั้งปกหน้า อ่า ปกหลังเนาะ มีคำนำสารบัญ แล้วก็เนื้อหาของแต่ละส่วน แล้วก็ต้องมีบรรณานุกรมนะครับ หรือว่าอ้างอิงท้ายเล่มด้วยนะครับ นักเรียนต้องทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไปทำเป็น อีบุ๊ก นะครับ หรือว่าเอาไปทำเป็น Flipbook อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ ก่อนจะเอาไปใส่เสียง ใส่วิดีโออะไรต่างๆเนี่ย นักเรียนจะต้องทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย ถ้า นักเรียนยังทำตรงนี้ไม่เสร็จเนี่ยนะครับ นักเรียนจะมาแก้ไขทีหลังไม่ได้ ถ้านักเรียนใส่เสียงไปแล้วนะครับ เพราะว่านักเรียนจะต้อง ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ ถ้าเสร็จก่อนแล้วถึงจะใส่เสียง ถ้านักเรียนทำตรงนี้ไม่เสร็จแล้วมาแก้ตรงนี้ นักเรียนจะต้องใส่เสียงแล้วก็วิดีโอหรือว่าการทำลิงก์ interaction ต่างๆเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ อ่า สมมุติว่านักเรียนได้เล่มเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนกดมาที่แชร์นะครับ แชร์นะถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นแชร์เหมือนกันแหละนะครับ แล้วก็กดมาที่ see all ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนกดมาที่ หัวข้อ ดีไซน์นะครับ จะมีคำว่า Hayzine Flipbook นะครับ ให้นักเรียนกดเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็เลือกหน้าของนักเรียนที่นักเรียนจะนำไปทำเป็นเล่มนะครับ ในนี้เขาเลือกให้ สิบ หน้าใช่ไหม เราจะเอาทุกหน้าเลยกดไปเลย สามสิบสอง หน้า all page นะครับ หรือว่าทุกหน้าเลยนะครับ ให้เรากด save นะครับ อ่า แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ ใครที่ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ ให้นักเรียนดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ นะครับ อ่ะ โอเค ถ้าใครถึงหน้านี้แล้ว แปลว่าของนักเรียนเนี่ยผ่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครู เปิด ขยายให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะ ใครที่มาหน้านี้นะครับ ให้นักเรียนกดไปที่ View Hayzine Flipbook ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาหน้าลิงก์อีกเว็บหนึ่งนะครับ ก็คือเว็บ Hayzine ของเราเนี่ยเองนะครับ อ่า หน้านี้นะครับ พอเนี่ยมาหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเตือนขึ้นมาว่าให้ อ่า Flipbook ของเราเนี่ยนะครับ จะถูกโดนลบในอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ จงล็อกอินนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็สมัครนะครับ ถ้าถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับ ให้นักเรียนสมัครก่อน ถ้าใครสมัครไปแล้วกดล็อกอินนะครับ แล้วก็ล็อกอินอีเมลเดิม ผมสมมุติว่าครูยังไม่ได้สมัครนะครับ ครูก็จะกด register ไปนะครับ นักเรียนก็ใส่อีเมลของนักเรียนนะครับ อันนี้อีเมลครูนะครับ ครูก็ใส่ไปนะครับ อ่า โอเค พอใส่ไปปุ๊บ ตรงนี้อีเมลกับรหัสผ่านจำให้ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ล็อกอินทุกครั้งนะครับ กด register ไปนะครับ ข้างล่างนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้กดแล้วแต่นะครับ นี่พอเราล็อกอินเรียบร้อยมันจะมาหน้านี้นะครับ ถ้าใครมาได้หน้านี้แล้วนะครับ ถือว่าเราส่งมาถึงเว็บของ Hayzine เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีไฟล์หนังสือของเรามา ส่วนคนที่ดาวน์โหลดอ่าคนที่กดส่งมาไม่ได้นะครับ ให้นักเรียนกดดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ กดมาที่แชร์แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ถ้านักเรียนใช้อีเมลของโรงเรียนเนี่ยจะโหลดได้อยู่ละนะครับ เพราะว่าเป็น Pro Education เนาะ กดกด พี ดี เอฟ Standard ก็ได้นะครับ กดมาทุกหน้าเลย all page นะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็กด done กด อ่า อันนี้มันเป็นไฟล์รูปมันหายไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลบออกไปนะ อ่ะ เอาใหม่ ดาวน์โหลดมา อ่ะ สมมุติแล้วกันครูเอาแค่หน้าเดียวนะครับ นักเรียนต้องกดมาให้ครบทุกหน้านะนะครับ กดดาวน์โหลดมา เอ่อ เดี๋ยวนะ อืม โหลดไม่ได้อีก อืม ลบไป อ่า โอเค ดาวน์โหลดทุกหน้าเลย all page นะครับ กดมาที่แชร์ ดาวน์โหลดนะครับ กดทุกหน้า กดเป็น พี ดี เอฟ นะครับ กดดาวน์โหลดมา นะครับ ทุกหน้าเลยนะ นะครับ รอรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ มานะครับ นี่ด้านขวาล่างนะครับ เอาไปละ นี่ พี ดี เอฟ นะครับ ตรงนี้นะ ตรงด้านขวาล่างนี้นะครับ อ่า ให้มันดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ ถ้าใครอยู่บนโครมมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดมาแถวๆนี้นะให้เราเปิดโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ของครูมาเนี่ย ดาวน์โหลดมาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของครูนะครับ เออไหนเนี่ย โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ นี่ อันนี้คือไฟล์ อ่า อีบุ๊กของครูนะครับ มาทั้งหมด สามสิบสอง หน้านะครับ ให้นักเรียนกดเข้าเว็บ Hayzine นะครับ ถ้าใครที่มันส่งมาไม่ได้เนี่ย เราก็มาเว็บนี้แหละนะ แล้วเราก็กดสมมุติว่าเรามาเว็บนี้ครั้งแรกเนาะ ใครที่ไม่ได้กดผ่าน Canva มานะ อันเนี้ยนะครับ ให้เรากด Login นะครับ แล้วก็กด Sign up ตรงนี้ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เราก็สมัครเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ สมัครก่อนนะครับ ส่วนใครที่สมัครแล้วนักเรียนกดปุ่ม Login ตรงขวาบนนี้ กด Login นะ ไม่ต้องกด Sign in ละนะครับ กด Login แล้วก็ใส่อีเมลของนักเรียนนะครับ ที่นักเรียนสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า gmail dot com โอเค ศูนย์เก้าเก้า อ่ะอย่าไปบอกเขาสิ โอเคนะครับล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรียนล็อกอินเห็นไหมงานของเรียนจะยังอยู่ แต่ถ้าใครส่งมาแล้วมัน error เนี่ย เรากดตรงนี้เนี่ยแชร์แล้วก็กดไอ้ Hayzine ตรงเนี้ยแล้วมัน error เนี่ยมันก็จะไม่มีหนังสือตรงนี้ให้เราสมัครแล้วเราก็เข้ามาก่อน แล้วเราก็กด new flipbook นะครับ กด new flipbook แล้วก็กดอ่า drag and drop นะครับ ก็คือ browse browse ไฟล์เราขึ้นมานะครับ ไฟล์เราอยู่ที่ไหนเราก็มา หรือว่าเรามีโฟลเดอร์ของเราอยู่นะครับ เราก็เอาไฟล์เราเนี่ยลากมาลงนะครับ ลากมาลงตรงนี้ได้เลย อ่า ลากลงไปนะครับ แล้วก็รอมันอัปโหลดสักครู่นะครับ อ่า อัปโหลด รอมัน รอมัน อ่า เดี๋ยวมันจะเสร็จ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้เข้ามาใน Hayzine เหมือนกันนะครับ มันจะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับ เราสามารถไปทำที่อื่นที่ไม่ใช่ Canva ก็ได้นะครับทำเป็น portfolio ของเรา หรือว่าเออเป็นเล่มนะครับที่ครูสั่งนะครับ ก็เอาเข้ามาได้นะครับ เราก็จะมาหน้านี้นะครับ อันนี้ใครที่มีหน้าแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับนักเรียนกดเอาเมาส์มาลองคลิกด้านขวาบนตรงนี้ Hayzine นะครับลองกดไปนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรียนกดมาที่ Dashboard นะครับ Dashboard อ่า Dashboard ก็คือหน้าที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นะครับ ที่มันมีไฟล์เล่มของเรานะครับ มันจะขึ้นมา สอง เล่มเลยนะครับ มันมี หนึ่ง เล่มที่เราเอามาจาก Canva เห็นไหมมันจะขึ้นด้านขวาบนนะครับว่า Canva อันนี้คือเราส่งมาจาก Canva ถ้ามันไม่มีแปลว่าเราอัปโหลดเข้ามานะครับ ทั้ง สอง อันนี้ใช้ได้เหมือนกัน เลือกเอาว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ